เศรษฐีกว่า80-90%ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่สร้างฐานะขึ้นมาได้ด้วยตัวเองไม่ได้รวยเพราะฟลุกไม่ได้รวยเพราะพ่อแม่หรือว่าเป็นทายาทที่รับมรดกแต่อย่างใดแถมหลายๆคนก็เริ่มต้นมาจากชีวิตที่ติดลบสะด้วยซ้ำโดยคำว่าเศรษฐีเงินล้านนั้นอาจจะถูกตีความหมายได้ในหลายรูปแบบตัวอย่างเช่นมีเงินสดในบัญชี1ล้านหรือมียอดขายจากธุรกิจ1ล้านหรือมีกำไรสุทธิ1ล้าน ทีนี้เรามาดู m i n d s e ตของคนที่เป็นเศรษฐีกันบ้างว่าเขาคิดกันยังไงถ้าเกิดคุณอยากที่จะเป็นเศรษฐีคุณก็ต้องคิดแบบเศรษฐีเพราะระหว่างคนรวยคนชนชั้นกลางและก็คนจนนั้นคิดแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงซึ่งคุณสามารถศึกษาได้จากหนังสือที่ชื่อว่าถอดรหัสลับสมองเงินล้านโดยจะมีแนวคิดด้วยกันถึง17ข้อยกตัวยอย่างเช่นคนรวยจะเชื่อว่าชะตาชีวิตของเขาขึ้นอยู่กับโชคชะตาของเขาเองในขณะที่คนจนเชื่อว่าชีวิตนี้ฉันถูกลิขิตมาจากฟ้าเรียบร้อยแล้ว คนรวยจะพุ่งเป้าไปที่โอกาสในขณะที่คนจนจะมองเห็นแต่อุปสรรคคนรวยจะชื่นชมและยินดีกับความสําเร็จของผู้อื่นในขณะที่คนจนจะชิงชังอิจฉาริษยาคนที่รวยแล้วก็ประสบความสําเร็จคนรวยจะคบหากับคนที่มีทัศนคติที่ดีในขณะที่คนจนก็จะคบค้าสมาคมกับคนที่คิดลบต่อมาค่ะก็คือทักษะที่เศรษฐีเขามีกันเมื่อคุณเรียนรู้วิธีคิดของคนรวยแล้วนะว่าพวกเขามีความคิดความอ่านยังไงขั้นตอนต่อไป คุณก็จําเป็นที่ต้องมีทักษะของเศรษฐีที่พวกเขามีกันไม่ว่าจะเป็นทักษะการเป็นผู้นําทักษะด้านการติดต่อสื่อสารทักษะด้านการตลาดและการขายหรือว่าทักษะด้านการจัดการเป็นต้นซึ่งทักษะที่จำเป็นเหล่านี้มันก็จะช่วยให้คุณสามารถผลักดันสินค้าหรือว่าบริการของคุณเพื่อส่งมอบคุณค่าให้แก่ลูกค้าได้และแน่นอนว่าคุณไม่สามารถข้ามสเต็ปได้เพราะต่อให้คุณมีทักษะที่สูงหรือเก่งมากแค่ไหนแต่หากคุณไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคนรวยเขาคิดกันยังไง คุณก็ไม่สามารถเป็นคนรวยได้อยู่ดีต่อมาค่ะก็คือพานะของเศรษฐีคุณจําเป็นที่จะต้องมีพานะที่จะพาคุณให้กลายเป็นเศรษฐีได้ซึ่งในที่นี้ก็คือธุรกิจแต่ก็ไม่ใช่สําหรับทุกธุรกิจก็จะมีธุรกิจบางอย่างเท่านั้นที่จะนําพาให้คุณกลายเป็นเศรษฐีได้ซึ่งธุรกิจที่ดีจะต้องมีความสามารถหรือว่ามีศักยภาพในการเติบโตได้และเมื่อคุณมีทั้ง3อย่างนี้ แล้วก็ลงมือทําอย่างสุดความสามารถโดยไม่ย่อท้อต่อความยากลําบากและก็ไม่ยอมแพ้แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามมันก็จะส่งผลให้คุณน,นั้นมีโอกาสหรือว่ามีดวงเกิดขึ้นและทําให้คุณกลายเป็นหนึ่งในเศรษฐีได้ในที่สุดนี่ก็ไม่ได้จะบอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องง่ายและไม่มีอะไรที่สามารถการันตีความสําเร็จของคุณได้แต่ก็มั่นใจอยู่อย่างหนึ่งว่าหากคุณไม่มีสิ่งเหล่านี้คุณก็ไม่มีโอกาสแม้แต่เศษเสียวที่จะกลายเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นจงสร้างโอกาสขึ้นมาด้วยตัวของคุณเองนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปความมั่งคั่งมันไม่ใช่ของคนที่เกิดมารวยแต่ความรู้และความฉลาดทางการเงินมันคือกุญแจสําคัญในการทําให้คนคนนั้นสามารถรวยขึ้นมาได้ต่างหากค่ะคุณคงเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับเหล่าบรรดาลูกมหมาเศรษฐีทั้งหลายที่เกิดมาก็อยู่บนกองเงินกองทองแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นคนที่ถังแตกและธุรกิจของครอบครัวก็มักจะล่มจมด้วยมือของคนรุ่นลูกรุ่นหลานนี่แหละ และคุณก็คงเคยได้ยินข่าวห้ายต่อหลายครั้งเช่นกันว่าคนบางคนเกิดมาโคตรยากจนเลยพ่อก็จนแม่ก็จนเพลอเพลนเนี่ยแค่เกิดมามีชีวิตก็ติดลบแล้วแต่กลับกลายเป็นมหาเศรษฐีขึ้นมาได้ก็จะเห็นได้ว่าคนที่เกิดมารวยหรือว่าจนนั้นไม่ได้การันตีว่าจะประสบความสําเร็จทางการเงินหรือว่ามีความมั่งคั่งทางการเงินเลยแต่กลับเป็นคนที่มีความรู้มีความเข้าใจและก็มีความฉลาดทางการเงินต่างหากค่ะแล้วสิ่งที่จะตัดสินว่าคนนั้นจะรวยหรือว่าจน และนี่ก็คือ3มทักษะทางการเงินพื้นฐานสำหรับทุกคนที่ต้องการจะกลายเป็นคนที่มั่งคัง่งคุณจะต้องรู้และต้องมีความเชี่ยวชาญแต่ความรู้เหล่านี้ก็ดันไม่มีสอนในระบบการศึกษาเสีย่งนั้นทั้งที่เรื่องเงินทอง,ทองเนี่ยทุกคนล้วนแล้วจะต,ต้องมีเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับเงินแทบทั้งสิน้นก็จะเรียกได้ว่าตัวคุณเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินมาตั้งแต่คุณยังไม่เกิดะด้วยซ้ําทักษะแรกก็คือทักษะของการหาเงินเมื่อไม่มีเงินสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ก่อนเลยก็คือ การหาเงินโดยการที่คุณจะสามารถหาเงินหรือว่าทําเงินได้เก่งขึ้นนั้นคุณจําเป็นที่ต้องเรียนรู้และพัฒนาทักษะเกี่ยวกับการขายและก็การตลาดเพราะว่าการขายนั้นจะทําให้คุณสามารถทําเงินได้และในส่วนการทําการตลาดนั้นก็จะทําทให้คุณสามารถเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้นนั่นก็ทําให้คุณมีโอกาสในการสร้างยอดขายได้มากขึ้นเช่นกันและนี่ก็คือทักษะแรกที่สาคัญที่สุดเพราะถ้าคุณยังหาเงินได้ไม่เยอะสเต็ปต่อไป ก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะมันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าคุณยังไม่สามารถสร้างไรายได้ได้มากพอทักษะที่2นะคะก็คือทักษะการเก็บรักษาเงินหากคุณผ่านด่านในข้อหนึ่งมาแล้วในช่วงแรกๆที่คุณสามารถทําเงินได้เยอะสิ่งที่ตามมาก็คือคุณจะเริ่มใช้จ่ายมากขึ้นใช้อย่างหนักขึ้นแล้วก็อาจจะใช้แบบไม่ลืมหูลืมตาใช้เงินแบบชนิดที่ว่ากลัวมันจะไม่งอกขึ้นมาใช้เงินชนิดที่เรียกว่า โลัวโจะแตกซะก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ใช้และแล้วคุณก็เพิ่งนึกได้เมื่อเงินในกระเป๋าของคุณหมดแล้วอา้าวชิบหายแล้วเงินหมดแล้วแต่โลกเดีไม่แตกเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถหาเงินได้เยอะขึ้นค่าใช้จ่ายก็จะเยอะขึ้นตามไปโดยอตัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถใหม่การซื้อบ้านใหม่โทรศัพท์รุ่นใหม่เสื้อผ้าใหม่หรือไม่ก็ท่องเที่ยวบ่อยขึ้นเที่ยวหรูขึ้นกินอาหารหรูขึ้นกินอาหารแพงขึ้นสุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะทําเงินได้เดือนละหลายหมื่นหลายแสน รือแม้กระทั่งหลายล้านมันก็จะหมดอยู่ดีดังนั้นนะคะทักษะในข้อนี้จะช่วยคุณใช้เงินอย่างมีสติมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเมื่อคุณเติบโตจนมีธุรกิจเป็นของตัวเองคุณไม่สามารถเข้าไปคุยกับธนาคารแล้วก็บอกว่านี่ไงฉันมีเงินเข้าธนาคารหลายล้านต่อเดือนเลยนะแต่เมื่อดูจํานวนเงินสดที่เหลืออยู่ในแต่ละเดือนกลับแทบไม่เหลือเลยแถมทันทีที่เงินเข้ามาก็ออกไปแทบจะทันทีซึ่งเพียงเท่านี้ก็แทบจะรู้ได้ในทันทีเลยว่ายืนกูแบงค์ไป ก็ไม่ผ่านหรอกเพราะดูจากการใช้เงินแล้วก็ไม่น่าจะหาเงินมาผ่อนดอกเบี้ยเงินกู้ได้อยู่ดีเป็นนี้เสียเปล่าๆไม่อนุมัติแน่นอนดังนั้นยิ่งคุณหาเงินได้มากเท่าไหร่คุณก็จําเป็นที่จะต้องคิดเรื่องของการเก็บรักษาเงินที่คุณอุตสาหามาได้อย่างยากลําบากและเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสซึ่งหากคุณไม่มีเวลาที่จะดูเรื่องนี้อย่างเต็มที่ในส่วนนี้ก็มันจะมีผู้คนที่มาคอยช่วยเหลือคุณอยู่แล้วอย่างเช่นนักวางแผนทางด้านการเงินนักบัญชีนักวางแผนเรื่องภาษีหรือว่านักลงทุนต่าง ซึ่งหน้าที่หลักของเจ้าของธุรกิจก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการหาเงินเข้าบริษัทดังนั้นการที่มีผู้คนเหล่านี้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเก็บเงินการรักษาเงินเอาไว้นั้นก็เป็นสิ่งที่สําคัญมากเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเหล่านี้เริ่มเห็นตัวเลขทางการเงินผิดปกติพวกเขาก็จะสามารถแจ้งเราเกี่ยวกับแนวโน้มทางการเงินได้ก่อนที่จะเกิดเหตุเลวร้ายได้หากสภาพคล่องทางการเงินเป็นแบบนี้บริษัทอาจจะตกอยู่ในสภาวะวิกฤตก็เป็นได้ ซึ่งนั่นมันกด้ทำให้เราสามารถตระหนักและก็เตรียมแผนการรองรับได้ก่อนที่เหตุการณ์เลวร้ายนั้นจะเกิดขึ้นหรือดีกว่านั้นก็คือสามารถป้องกันไม่ให้วิกฤตมันเกิดขึ้นมาได้ด้วยซ้ําทักษะต่อมานะคะคือทักษะของการทําให้เงินงอกเงยถ้าคุณยังทําในข้อ1และข้อ2ได้ไม่ดีพอเพราะถ้าเก็บเงินไม่ได้ใช่ไหมก็ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนไปลงทุนหรือหาเงินได้แต่ไม่สามารถจัดการกับเงินที่รั่วไหลได้คุณก็จะไม่มีเงินเหลือไปต่อยอดเช่นกัน อยากจะบอกเอาไว้ว่าการเก็บรักษาเงินนั้นแตกต่างอย่างมากกับคําว่าออมเงินหรือว่าถือเงินเอาไว้กับตัวเพราะการเก็บรักษาเงินนั้นจุดประสงค์หลักของมันก็คือการนําเงินก้อนนี้ไปลงทุนทําให้มันงอกเงยหรือจะเรียกในขั้นตอนนี้ว่าการใช้เงินต่อเงินการใช้เงินเพื่อซื้อหานที่สามารถออกไข่เป็นทองคําได้แล้วเราจึงค่อยเก็บไข่ทองคํานั้นไปใช้จ่ายอย่างที่ต้องการได้ยกตัวอย่างเช่นคุณสามารถนําเงินที่เก็บรักษาเอาไว้ไปลงทุนในสังหาริมทรัพย์ โดยที่คุณอาจจะซื้อมันได้ในราคาถูกมกาท้องตลาดอย่างเช่นซื้อสินทรัพย์ที่ถูกธนาคารยึดเป็นเวลานานมักจะได้ในราคาที่ต่ำหรือว่าไม่ก็ซื้อในช่วงหลังเกิดวิกฤตทางการเงินซื้อในช่วงลดกระหน่ำซัมเมอร์เซลซื้อบ้านเก่าแล้วก็เอามารีโนเวทเพื่อขายต่อกินส่วนต่างหรือไม่ก็ซื้อเพื่อปล่อยให้เชา่าซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณจําเป็นที่ต้องเรียนรู้ว่าการลงทุนในแต่ละรูปแบบนั้นคุณจําเป็นที่ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องใดบ้าง เพราะบางคนก็อาจจะถนัดการลงทุนในอสังหาบางคนก็ถนัดลงทุนในหุ้นบางคนก็ลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพและนี่ก็คือทักษะการเงินพื้นฐานนะคะที่คุณจะต้องรู้หากคุณต้องการที่จะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งและมั่นคงในด้านการเงินเพราะถ้าหากในโรงเรียนไม่ได้มีหลักสูตรนี้สอนคุณคุณก็ต้องหาแหล่งศึกษาเกี่ยวกับการเงินใหม่ซึ่งในปัจจุบันก็มีความรู้อยู่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นหนังสือเว็บไซต์หรือว,ว่าวิดีโอบน YouTube ท,ที่หลายๆคลิปก็มีความรู้ดีดให้คุณศึกษาการรันฟรี b รเบิ t ์ a เทรซี่ได้บอกว่าเทคนิคหรือว่าสูตรลับในการใช้ชีวิตให้ประสบความสําเร็จอย่างรวดเร็วนั้นอาจจะมาจากสูตรง่ายๆที่หลายคนนึกไม่ถึงเลยด้วยซ้ําซึ่งบางอย่างมันก็เป็นเรื่องที่แสนจะธรรมดาแถมยังดูน่าเบื่อด้วยซ้ําไปแต่หารู้ไม่ว่าไอเรื่องที่น่าเบือ่อและก็ดูแสนจะธรรมดาเหล่านี้นี่แหละที่เหล่าบรรดามหาเศรษฐีและคนที่ประสบความสําเร็จอย่างสูงในแต่ละสาขาอาชีพนั้นมักจะทํากันอย่างแรกก็คือการตื่นนอนแต่เช้าคนส่วนใหญ่แค่นึกถึงตอนที่นาฬิกากําลังส่งเสียงปลุก แค่นั้นก็ราวกับเหมือนกับฝันราน้ายน้อยในแต่ละวันแล้วแหละซึ่งมันเป็นเหมือนเสียงที่ไม่ชอบอะไม่มีใครชอบมันเลยใช่ไหมแต่จะไม่ตั้งปลุกมันก็เสียงที่จะตื่นสายไปทํางานหรือบางคนก็ตั้งปลุกทีๆีทุกๆ5้านาทีแถมยังมีคนทําแบบนี้สุดท้ายก็ตื่นสายอยู่ดีแต่ในขณะที่คนที่ประสบความสําเร็จอย่างสูงนั้นพวกเขามักจะเข้านอนเร็วและก็ตื่นแต่หัวค่าโดยอ,อัตอนโนมัติซึ่งหากคุณเคยเข้านอนเร็ว คุณก็จะสัมผัสประสบการณ์ที่ว่ามันตื่นได้เองโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเลยแม้แต่น้อยแถมยังรู้สึกสดชื่นอย่างบอกไม่ถูกทั้งๆท,ที่ท้องฟ้ายังสลัวอยู่เลยด้วยซ้ำและเมื่อคุณนอนอย่างเต็มอิ่มตื่นขึ้นมามันก็จะสดชื่นแจ่มใสในชั่วโมงแรกที่คุณตื่นขึ้นมานั้นมันเป็นชั่วโมงที่หากนําไปทาอะไรสักอย่างหนึ่งกับชีวิตแล้วมันมักจะเป็นช่วงเวลาที่มีประสิทธิภาพมากๆเพราะในช่วงเวลาดังกล่าวมักจะปราศจากสิ่งรบกวนรอบตัว ม่วจะเป็นการที่ยังไม่มีคนพลุกพลานไม่มีรถปลุกพลานมลพิษทางเสียงไม่ค่อยมีการแจ้งเตือนทางโซเชียลมีเดียก็ไม่ค่อยมีมารบก,กวนแถมในเช้าวันใหม่คุณยังหัวโล่งแบบสุดๆเลยโดยคนที่ประสบความสําเร็จอย่างสูงนั้นส่วนใหญ่พวกเขามักจะตื่นนอนกันก่อน6กโมงเชา้าสมมุติว่าถ้าปกติคุณตื่นนอนตอน6กโมงหากเปลี่ยนใหม่เป็นตื่นนอนตอนตีห้า ดังนั้นในแต่ละวันคุณก็จะมีเวลาเพิ่มขึ้นมาอีก1ชั่วโมงหรือมีเพิ่มขึ้นมา30ชั่วโมงในแต่ละเดือนหรือมีเวลาเพิ่มขึ้นมา365ชั่วโมงในแต่ละปีนั่นก็หมายความว่าถ้าคุณใช้ช่วงเวลานี้ในการทําให้ชีวิตก้าวหน้าขึ้นตัวคุณคนใหม่จะเก่งขึ้นกว่าตัวคุณคนเก่าถึง365ชั่วโมงต่อปียกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะอย่างเช่นหากคุณต้องวิ่งแข่งขันเพื่อให้ถึงเส้นชัย ถ้าในห่งชั่วโมงคุณวิ่งได้ไกล10กิโลเมตรดังนั้นใน1่1ปีคุณคนใหม่จะนำหน้าคุณคนเก่าถึง365 10กคูณ10ก็เท่ากับ3 650กิโลเมตรเลยทีเดียวและถ้าคุณคนใหม่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆตลอด10ปีในขณะที่คุณคนเก่ายังใช้ชีวิตแบบเดิมคุณคนใหม่ก็จะวิ่งไกลกว่าถึง3 6500กิโลเมตรหรือถ้าหาคิดเป็นระยะทางตามรอบโลกเนี่ย คุณก็วิ่งนําคนเก่าอยู่เกือบสามรอบโลกเลยทีเดียวโอ้โหสุดยอดมากทีนี้คุณก็คงพอที่จะมองเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่าไอ้แค่การนอนแต่เช้าตรู่แค่วันละหนึ่งชั่วโมงก่อนเวลาปกตินั้นมันส่งผลต่อชีวิตของคนคนหนึ่งได้มากขนาดไหนต่อมาค่ะข้อที่2ก็คือการคลุกคลีอยู่กับคนที่ประสบความสําเร็จโดยธรรมชาติของมนุษย์นั้นมักจะปรับตัวเข้ากับสังคมและสภาพแวดล้อมที่ตนเองอยู่ได้เป็นอย่างดีดังนั้นเมื่อตัวคุณไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบใด คุณก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นดังนั้นค่ะหากต้องการที่จะประสบความสําเร็จและร่ารวยคุณจึงจําเป็นที่ต้องคลุกคลีอยู่กับพวกเขาเป็นประจำเหตุผลก็มาจากจิตใต้สํานึกของมนุษย์นั้นมักจะชอบเรียนแบบพฤติกรรมของมนุษย์ที่อยู่ใกล้ชิดกันซึ่งหลายคนอาจจะมีคําถามเกิดขึ้นในใจว่าแล้วอยู่ดีๆคนรวยกับคนที่ประสบความสําเร็จอย่างสูงนั้นทําไมพวกเขาจะต้องมาเสียเวลากับคนอย่างเรา เพราะพวกเขาเหล่านั้นก็มักจะฝ่ายหาผู้คนที่ร่ำรวยและก็ประสบความสําเร็จอย่างสูงเฉกเช่นเดียวกันโดยหากตอนนี้คุณยังไม่รวยและยังไม่ประสบความสําเร็จสิ่งที่คุณต้องทําก็คือการพัฒนาตนเองให้เก่งขึ้นพัฒนาให้เก่งกว่าระดับมาตรฐานทั่วไปจนสามารถโดดเด่นและเป็นที่จับตามองของคนที่ร่ำรวยและประสบความสําเร็จอย่างสูงเพราะพวกเขาจะเริ่มหันมาสนใจคุณและอยากทําความรู้จักกับคุณมากกว่า เพราะเหตุใดตัวคุณถึงโดดเด่นกว่าคนอื่นและพวกเขาเหล่านั้นมักจะให้โอกาสกับคนที่มีความสามารถและก็มีความพยายามเพื่อที่จะมาทํางานร่วมกันกับพวกเขานั่นเองและเมื่อคุณมีโอกาสได้ร่วมงานกับพวกเขาสิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสมากกว่าแค่ตัวเงินก็คือการเรียนรู้และศึกษาแนวคิดวิธีการการกระทําของพวกเขาเหล่านั้นมันหาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกับพวกเขาและเมื่อคุณได้เรียนรู้แนวคิดจากคนที่ร่ำรวยแล้วก็ประสบความสําเร็จอย่างสูงแล้วเนี่ย ความเร็วในการประสบความสําเร็จของคุณมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณอย่างที่คุณคาดไม่ถึงว่าทําไมมันช่างเร็วกว่าช่วงแรกๆที่คุณพยายามไต่เต้าขึ้นมาก็เป็นเพราะว่า mindset หรือว่าวิธีคิดของคุณมันจะเริ่มขยายกว้างมากยิ่งขึ้นทําให้คุณมองเห็นโลกมองเห็นโอกาสได้มากยิ่งขึ้นจากเดิมคุณอาจจะเห็นโอกาสเพียงแค่หยิบมือแต่ในขณะที่คนที่ร่ํารวยแล้วก็ประสบความสําเร็จอย่างสูงนั้นพวกเขามองเห็นโอกาสอย่างนับไม่ถ้วน ก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะเลือกโอกาสไหนมาลงมือทำเท่านั้นเองข้อต่อมานะคะก็คือการวางแผนสิ่งที่ต้องทำพรุ่งนี้ก่อนนอนคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงพวกเขามักจะวางแผนก่อนนอนเพราะทุกวินาทีของพวกเขามีค่าและเวลามันก็เป็นสิ่งที่หมดแล้วก็หมดเลยไม่สามารถเพิ่มขึ้นมาใหม่ได้ดังนั้นการวางแผนก่อนออกเดินทางในเช้าวันใหม่มันจะช่วยให้การทำงานเกิดประสิทธิภาพสูงสุดและก็ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าม,มากที่สุดโดย b บรอันเทรซี ก็แนะนำให้ใช้หลักการ A B C D E ในการวางแผนโดยความหมายก็คือว่า A เนี่ยมันหมายถึงสิ่งที่จำเป็นต้องทำอย่างยิ่ง B ก็คือหมายถึงสิ่งที่เราควรจะทำ C ก็จะหมายถึงบางสิ่งที่รู้สึกดีที่จะทำบางสิ่งที่รู้สึกดีที่จะทำส่วน D ก็หมายถึงบางสิ่งที่คุณสามารถให้คนอื่นทำแทนได้และ E ก็หมายถึงบางสิ่งบางอย่างที่คุณสามารถตัดทิ้งกำจัดหรือว่าไม่ต้องทำเลยก็ได้หลังจากนั้นนะคะให้ลองนำงานที่ต้องทำต่างๆ ใส่ความสําคัญจากมากไปน้อยโดย A เนี่ยคือเป็นสิ่งที่สําคัญมากที่สุดไล่ไปจนถึง E ที่ไม่ได้มีความสําคัญเลยแล้วก็ให้คุณโฟกัสทํางานที่สําคัญมากที่สุดให้หมดก่อนหากงานที่สําคัญมากที่สุดคุณยังทําไม่หมดก็อย่าเพิ่งไปทํางานที่มีความสําคัญน้อยกว่าเพราะหากอ้างอิงตามกฎ80-20แล้วแล้วก็หากคุณทํางานในส่วนของ A ได้เสร็จซึ่งมันเป็นเพียง20%จากงานทั้งหมดแต่งานในข้อ A มันจะส่งผลลัพธ์ต่อความสําเร็จมากถึง80%เลยทีเดียวต่อมาค่ะข้อ4นะคะก็คือคุณจะต้องอ่านให้มากที่สุดเท่าที่ทําได้อย่างวอร์เรนบัฟเฟตต์เขาก็ได้แชร์ประสบการณ์ของตัวเขาเองว่าเขาใช้เวลาในการอ่านหนังสือแต่ละวันเฉลี่ยวันละ5-6ชั่วโมงและก็มีหลายต่อหลายครั้งที่ทําให้เขาได้ไอเดียได้ขอ้อฉุกคิดในการเกิดการดิวทางธุรกิจซึ่งความยากของการนําความรู้ที่ได้จากการอ่านหนังสือไปใช้ในชีวิตจริงให้ประสบความสําเร็จได้นั้นก็คือ คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าไอเดียไหนจะเวิร์กหรือไม่เวิร์กมันจะใช่หรือไม่ใช่สําหรับคุณแต่การอ่านเยอะๆสามารถช่วยคุณได้เพราะเมื่อคลังข้อมูลในหัวของคุณมีเยอะสมองของคุณมันก็จะเริ่มสร้างเครือข่ายความรู้และก็ต่อเชื่อมจิ๊กซอว์แต่และองค์ความรู้จากหนังสือแต่ละเล่มที่คุณอ่านมามันก็ทําให้คุณเห็นภาพรวมของจิ๊กซอว์แห่งความสําเร็จได้ชัดเจนขึ้นสมองของคุณมันก็จะเริ่มกรองข้อมูลว่า มีเดียไรบ้างหากนําไปปรับใช้กับตัวคุณเองแล้วมันจะเกิดผลลัพธ์ที่น่าทึ่งที่สามารถทําให้ตัวคุณก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดในชีวิตและหน้าที่การงานรวมถึงการเงินด้วยหลายคนมักจะหลงไปกับภาพลักษณ์สวยหรูเพียงเบื้องหน้าของคนรวยและคนที่ประสบความสําเร็จอย่างสูงว่าจะต้องใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมใส่นาฬิกาหร,หรูมีบ้านหลังใหญ่ๆมีรถสปอร์ตจอดเต็มโรงรถทําให้ทันทีที่คนยังไม่รวยพอมีเงินเก็บ พอมีเงินดาวอยู่บ้างนิดหน่อยก็กลับเอาเงินก้อนนั้นไปถอยบ้านถอยรถซื้อของแพงๆใส่แต่มาดูเบื้องหลังไอกทีกลับเป็นนี่บัตรเครดิตวานมีใบเดียวไม่พอบางคนมีเป็นสิบใบก็สามารถทําให้วงเงินบัตรมันเต็มได้ซึ่งสิ่งที่คนรวยซื้อจริงๆนั้นพวกเขาไม่ได้ซื้อสิ่งเหล่านั้นโดยตรงเลยแต่เบื้องหลังความรวยอย่างแท้จริงของพวกเขานั้นพวกเขากลับไปซื้อทรัพย์สินก่อนต่างหากค่ะแล้วให้ทรัพย์สินนั้นซื้อของฟุ่มเฟือย ของรู้อีกทีหนึง่งซึ่งทรัพย์สินที่ว่าอาจจะเป็นอสังหาหุ้นธุรกิจโดยทรัพย์สินหรือแอสเซทที่ว่านี้มันคือสิ่งที่เมื่อลงเงินลงแรงลงทุนไปแล้วสิ่งนั้นจะทําหน้าที่ไปหาเงินต่อให้ได้แม้กระทั่งสิ่งของเดียวกันแต่หากเข้าใจคอนเซปต์ผิดจากเดิมที่ตั้งใจจะให้สิ่งที่ลงทุนกลายเป็นทรัพย์สินแต่กลับกลายเป็นหนี้สินไปไซะอย่างนั้นยกตัวอย่างเช่นหากใครที่เคยอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกของโรเบิร์ตที่โยซกิมาบ้างแล้ว ก็จะพบว่ามันไม่สําคัญหรอกว่าบ้านจะเป็นทรัพย์สินหรือว่าเป็นหนี้สินเพราะถ้าหากบ้านนั้นมันดูดเงินในกระเป๋าของคุณออกไปทุกๆเดือนแบบนี้บ้านก็คือหนี้สินเพราะมันดูดเงินคุณแต่ในขณะที่หากบ้านนั้นมีแต่หาเงินเข้ากระเป๋าคุณในทุกๆเดือนแบบนี้สิถึงจะเรียกว่าบ้านเป็นทรัพย์สินแต่ในขณะที่คนจนหรือคนฐานะปานกลางส่วนใหญ่กลับเลือกที่จะซื้อรถซื้อบ้านเพื่อความสะดวกสบายก่อน แต่แล้วก็กลับพบว่าตัวเองต้องติดแงกเป็นนิธนาคารแล้วก็ต้องหาเงินมาผ่อนรถผ่อนบ้านไปอีกหลายปีหรือว่าหลายสิบปีแต่ขณะที่คนรวยนั้นพวกเขาเลือกที่จะลำบากก่อนแล้วก็ค่อยสบายทีหลังเพราะสิ่งแรกที่พวกเขาจะซื้อก็คือแอสเซทหรือทรัพย์สินให้ทรัพย์สินนั้นมีกระแสเงินสดจนมากพอที่จะผ่อนบ้านผ่อนรถหรือว่าซื้อสิ่งของฟุ่มเฟือยของรูราได้ตามความต้องการ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคนรวยต้องการที่จะซื้อรถสปอร์ตสักคันหนึ่งที่จะต้องผ่อนเดือนละ1 0 0 0 0แบาทสิ่งที่พวกเขาจะทําก็คือพวกเขาจะไปสร้างทรัพย์สินก่อนที่จะซื้อหรือว่าวางเงินดาวกับรถคันนั้นโดยหักเอเจทที่ว่าคือบ้านให้เช่าโดยหลังจากหักลบกับเงินที่ต้องผ่อนแบงค์แล้วเหลือกําไรหลังละ10,000มืนบาทพวกเขาจะต้องสร้างเอเจนทนี้ให้ได้อย่างน้อย1ิบที่ขึ้นไปซึ่งนั่นก็หมายถึงเอเจทชุดนี้ของเขาจะสร้างกําไรได้เดือนละ1 0 0 0 0แบาท ซึ่งก็เพียงพอและครอบคลุมที่จะผ่อนรถรูได้หรือหากจะให้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพอีกสักตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่นสมมุติให้แม่ห่านแทนทรัพย์สินโดยแม่ห่านตัวนี้จะออกไข่เป็นทองคําอย่างสม่ําเสมอในทุกๆเดือนสิ่งที่คนรวยทําก็คือการนาไข่ทองคํานั้นไปใช้จ่ายในสิ่งที่ตนเองต้องการแต่ในขณะที่คนจนหรือว่าคนธรรมดาทั่วไปนั้นอดใจรอแม่ห่านออกไข่ทองคําไม่ไหวก็เลยเอาแม่ห่านนั้นไปขายเพื่อแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่ต้องการ ทําให้ไม่มีแม่หานที่คอยออกไข่ทองคําให้อีกต่อไปแต่ในขณะที่คนรวยนั้นมีแต่จะรักษาแม่หานเอาไว้เป็นอย่างดีและฟูมฟักจากแม่หานหนึ่งตัวกลายเป็นสิบตัว100ตัว1000ตัวทีนี้พอแม่หานทั้งหมดออกไข่พร้อมๆกันมันก็ทําให้พวกเขาสามารถซื้อในสิ่งที่ต้องการได้อย่างมากมายโดยไม่ต้องเดือดร้อนเลยแม้แต่น้อยแต่ในขณะที่คนจนและคนธรรมดาทั่วไปนั้น นอกจากจะเลี้ยงแม่ห่านเพิ่มแล้วยังเอาแม่ห่านไปขายซะอีกทําให้ต้องตรากตรำก้มหน้าก้มตาทํางานหาเงินอย่างแสนสาหัสกันต่อไปการเรียนรู้และก็การพัฒนาตนเองเป็นคุณสมบัติที่ดีของคนรวยและก็คนที่ประสบความสําเร็จและนี่ก็คือทักษะที่จำเป็นถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะร่ารวยและก็ประสบความสําเร็จทักษะแรกคือการพูดในที่สาธารณะอย่างวอร์เรนบัฟเฟตเองที่เขาเป็นตำนานนักลงทุนในหุ้นอันดับหนึ่งของโลกเขาได้เล่าว่าเมื่อก่อน เขาเป็นคนที่พูดในที่สาธารณะไม่ค่อยเก่งหรือถ้าเรียกให้ถูกก็น่าจะเรียกว่าห่วยคันเทพเลยก็ว่าได้ซึ่งเขาตระหนักได้ว่าในการทำธุรกิจนั้นจำเป็นที่ต้องใช้ทักษะการพูดคุยการเจรจากับผู้คนต่างๆเยอะแยะมากมายและหากเขายังไม่รีบแก้ไขเรื่องของการพูดของเขามันก็จะไม่มีทางหายขาดอย่างแน่นอนจนกระทั่งเขาได้พบโฆษณาบนหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งที่ลงโฆษณาสอนเกี่ยวกับการพูดในที่สาธารนณะโดยเฉพาะการพูดในเชิงธุรกิจกับนักธุรกิจ โดยวอร์เรนบัฟเฟต์ได้บอกเอาไว้ว่าหากเขาไม่ได้ลงเรียนในคลาสนั้นนะคะชีวิตของเขาในปัจจุบันก็จะต้องแตกต่างจากที่เป็นอยู่อย่างแน่นอนทักษะที่2ก็คือเรียนรู้วิธีการปิดการขายหากณตอนนี้นะคะชีวิตของคุณหรือว่าธุรกิจของคุณกําลังติดแแงกอยู่กับที่ไม่ไปไหน ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่คุณกําลังเผชิญอยู่ก็จะต้องหนีไม่พ้นเรื่องนี้อย่างแน่นอนนั่นก็คือคุณไม่สามารถปิดการขายได้หากคุณเรียนรู้และฝึกฝนวิธีการปิดการขายได้อย่างเชี่ยวชาญคุณจะไม่มีทางกลับไปเป็นคนทั้งแตกอีกเลยตลอดชีวิต พราะหัวใจสาคัญที่สุดของการทรําธุรกิจนั้นก็คือการปิดการขายดังนั้นนะคะหากยังไม่ได้มีการขายเกิดขึ้นก็ถือได้ว่าคุณยังไม่ได้ทําธุรกิจหรือหากจะพูดถึงชีวิตส่วนตัวมันก็คือการขายในรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นหากตอนนี้คุณยังโสดก็แสดงว่าคุณไม่สามารถปิดการขายกับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายคนนั้นได้หรือถาหากว่าคุณเป็นหัวหน้าแล้วทีมงานไม่ยอมทำตามคำสั่งของคุณนั่นก็หมายถึงคุณไม่สามารถปิดการขายกับทีมงานได้ ซึ่งสารในการปิดการขายนั้นมันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่ต้องใช้ร่วมกันเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดยกตัวอย่างเช่นเรียนรู้วิธีการสื่อสารกับผู้อื่นเรียนรู้ไอเดียใหม่ๆเรียนรู้แนวคิดใหม่ๆก็จะสังเกตได้ว่าการปิดการขายนั้นพูดรวมๆนะคะก็คือว่าการที่คุณสามารถจูงใจหรือโน้มน้วให้คนอื่นทําในสิ่งที่คุณต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นเงินทองความสัมพันธ์ชื่อเสียงหรือว่าอะไรก็ตามแต่ ในอีกความหมายหนึ่งก็คือหากคุณมีความรู้ในเรื่องของการปิดการขายแล้วแล้วก็นั่นก็หมายถึงคุณจะรู้ได้ว่าจะต้องสร้างเงินจากความต้องการของการตลาดยังไงได้บ้างหรือโดยสรุปก็คือว่าคุณจะมีทักษะในการสร้างเม็ดเงินได้ทุกที่ทุกเวลานั่นมันก็ทําให้คุณจะไม่กลับไปเป็นคนที่ถังแตกอีกเลยตลอดชีวิตทักษะที่ 3. รู้วิธีการดึงดูดความสนใจจากผู้อื่น แกรน์คาดอนเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์และเทรนเนอร์นักขายระดับโลกที่ณนะปัจจุบันมีทรัพย์สินอยู่ที่300ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวๆ9,000ล้านบาทเขาได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อตอนที่เขาเริ่มต้นสร้าง Account โซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram หรือว่า YouTube เขาไม่มีผู้ติดตามเลยแม้แต่คนเดียวและตัวเขาเองก็คือคนแรกที่กดติดตามตัวเองแถมเขาเป็นพวกที่ล้าหลังมากๆเมื่อเทียบกับโลกอินเทอร์เน็ตในปัจจุบัน โดยเขาไม่รู้แม้กระทั่งว่าจะต้องโพสต์รูปหรือว่าโพสต์วิดีโอยังไงจะต้องถ่ายเซลฟี่แบบไหนจะต้องถ่ายแล้วก็ตัดต่อวิดีโอยังไงแต่สิ่งเดียวที่เขามีก็คือความมุ่งมั่นที่ต้องการจะทําให้สถานะทางการเงินของเขาเติบโตซึ่งเขาได้บอกเอาไว้ว่าประตูหรือว่าหนทางในการทําให้สถานะการเงินเติบโตมากยิ่งขึ้นก็คือการสร้าง attention หรือว่าความสามารถในการดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นได้ เช่นเดียวกันค่ะหากคุณต้องการที่จะไปสู่สวรรค์คุณก็ต้องตายซะก่อนที่คุณจะได้ไปซึ่งคนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ที่ต้องการจะไปสวรรค์แต่พวกเขากลับไม่ต้องการที่จะตายนั่นก็คือเรื่องจริงซึ่งเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้วนะคะการสร้างความดึงดูดการสร้างแรงดึงดูดหรือว่าความสนใจจากผู้อื่นนั้นมันคือกุญแจสําคัญที่จะนําทางไปสู่ความมัง่งคั่งแต่คนส่วนใหญ่ก็กลับไม่ยอมที่จะสร้างมันซะอย่างนั้น ไม่ยอมที่จะลงมือลงแรงหรือว่าต้องแลกหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจแม้กระทั่งเงินในการสร้าง attention ขึ้นมาดังนั้นค่ะหากคุณต้องการที่จะทำให้สถานะทางการเงินมีทิศทางที่ดียิ่งขึ้นสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือการออกไปประชาสัมพันธ์ในตลาดให้ผู้คนรู้จักคุณซึ่งหากวันนี้คุณยังไม่สามารถทําให้คนอื่นรู้จักคุณได้ไม่สามารถทําให้คนอื่นรู้จักบริษัทของคุณได้ไม่สามารถทําให้คนอื่นรู้ว่าคุณกําลังทําอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าคุณกําลังขายสินค้าอะไรไม่รู้ว่าคุณกําลังขายบริการอะไรไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนเพราะในวันนี้นะคะสินค้าที่ดีที่สุดไม่ได้หมายถึงผู้ชนะแต่ผู้ชนะก็คือทําให้สินค้าเป็นที่รู้จักได้มากที่สุดต่างหาก ยกตัวอย่างเช่นกาแฟสตาร์บัคไม่ได้เป็นกาแฟที่ดีที่สุดในโลกแต่เป็นกาแฟที่คนรู้จักและก็เข้าถึงคนมากที่สุดในโลกหรืออย่างแฮมเบอร์เกอร์ของแมคโดนัลไม่ได้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดในโลกแต่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่มีคนรู้จักและก็เข้าถึงผู้คนมากที่สุดในโลกนั่นเองทักษะที่4เชี่ยวชาญด้านการตลาดประชาสัมพันธ์โรเบิร์ตคิโยสกินักเขียนชื่อดังที่เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกเขาบอกไว้ว่า หากมองในภาพใหญ่ของธุรกิจแล้วล่ะก็ก็จะมีอยู่3มสิ่งที่ผู้ประกอบการจําเป็นต้องมีและก็ทําได้ดีกว่าใครก็คือลําดับที่1ก็คือการ PR หรือว่าการประชาสัมพันธ์การสื่อสารไปยังสาธารณชนเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือว่าแบรนด์ที่จะนําไปสู่เป้าหมายเพื่อให้ผู้คนเกิดความร่วมมือหรือว่ามีส่วนร่วมกับแบรนด์ในที่สุดถ้าการทํา PR แล้วประสบความสําเร็จก็คือผู้คนจะจดจําคุณและแบรนด์ของคุณได้ ซึ่งสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้เพราะคุณไม่สามารถจ่ายเงินให้ใครจดจำภาพลักษณ์หรือว่าแบรนด์ของคุณได้หากพวกเขาไม่อยากจดจำด้วยตัวเองลำดับที่2ก็คือ Marketing, มาร์เก็ตติ้งหมายถึงการทำการตลาดโดยสิ่งที่เข้าใจได้ง่ายมากที่สุดก็คือการทำโฆษณาเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเพื่อทำให้เกิดโมเมนต์หรือว่าอารมณ์อยากที่จะซื้อสินค้าของแบรนด์นั้นขึ้นมาลำดับที่สก็คือเซลล์หรือว่าการขาย เราเมื่อแบรนด์ของคุณทำการ PR และ Marketing เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะที่เหลือก็ถึงเวลาที่จะต้องเก็บเงินจากลูกค้าซึ่งหากคุณไม่ได้ทำในลำดับที่1และ2มาก่อนการขายมันจะเป็นอะไรที่ถือว่าเป็นงานหนักมากโดยเฉพาะคนในยุคปัจจุบันที่ต่างก็พากันโหยไม่ชอบนักขายนะคะซึ่งคุณคงจะนึกภาพออกว่าจู่ๆก็มีใครสักคนหนึ่งมายืนขวางหน้าคุณแล้วก็พูดกับคุณว่าซื้อประกันไหมคะอะไรอย่างเงี้ยมันดีกับคุณนะคะ แน่นอนว่าหากคุณไม่รู้จักแบรนด์ประกรันนี้มาก่อนแถมยังไม่รู้จักเซลล์คนนี้มาก่อนคุณก็จะไม่ซื้อประกรันนี้อย่างแน่นอน